สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ และตกแต่งให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับในส่วนของกลีบกระพุ้งที่ทำจากเปลือกข้าวโพดสดในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานต้นกล้วยจะใช้ความกว้าง 5 นิ้วสูง 2 นิ้ว ใบตอง เปลือกข้าวโพด ดอกไม้ ธูป เทียน กรรไกร ตะปูเข็ม และตัวแม็กค่ะ เราไปดูวิธีการพับกลีบนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพับกลีบใบตองประยุกต์ในรูปแบบนี้นะคะ และตกแต่งด้วยเปลือกข้าวโพดค่ะ ตัดขนาดเปลือกข้าวโพดและใบตองตามคลิปนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเปลือกข้าวโพดมาพับเป็นกลีบกระพุ้งในรูปแบบนี้ หันฝั่งด้านแข็งนะคะ ไปทางด้านขวา จากนั้นหันฝั่งนิ่มๆขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็พับเฉียงฝั่งซ้ายลงในลักษณะนี้ ฝั่งขวามุมด้านบนเฉียงลงเล็กน้อย และโค้งให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ และมือขวานะคะ กดลงมือซ้ายยกมาทับ ได้ระยะกลีบที่ต้องการแล้วก็ใช้แม็กเย็บได้เลย จากนั้นก็ตัดเก็บมุมเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมด 4 กลีบในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะเพื่อนๆนำใบตองมาเลยค่ะ หันสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งทางขวา ต่อไปนะคะ พับเฉียงฝั่งขวาด้านบนลงเล็กน้อย และโค้งให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็นำกลีบข้าวโพดกลีบที่ 1 มาเลยค่ะ จากนั้นวางให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเว้นระยะตรงส่วนของมุมด้านบน 1 เซนติเมตร ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม ต่อไปกลีบที่ 2 จะวางฝั่งซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ เป็นการลดต่ำลงมา จากนั้นนะคะก็ใช้แม็กเย็บได้เลย ต่อไปค่ะกลีบที่ 3 นะคะ เราก็จัดระยะตรงส่วนของมุมด้านปลายนะคะ ให้ตรงกับกลีบที่ 2 แบบนี้ค่ะ และสุดท้ายกลีบที่ 4 วางเข้าไปตรงกลางตรงกับกลีบที่ 1 นะคะ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปมุมฝั่งขวาค่ะของใบตองนะคะ ยกขึ้นแล้วก็ยกมุมให้ออกด้านข้างแบบนี้ค่ะ ปลายใบตองเกินออกมาก็ตัดเก็บมุมออกนะคะ เพื่อจะทำกลีบฝั่งซ้ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มุมฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บตรงมุมด้านล่างได้เลย แล้วก็ตัดเก็บมุมนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกลีบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบเข้ากับฐานค่ะ ปาขอเพิ่มเติมนะคะจำนวนในการทำกลีบแต่ละชุดตรงนี้นะคะปาจะไม่เน้นว่าจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ แล้วก็ในส่วนของระยะการตัดใบตอง และการตัดกลีบสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมนะคะ ค่ะนอกจากการทำคลิปกระทงแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วในส่วนของช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็ยังมีการพับเหรียญโปรยทาน การทำดอกไม้ธูปเทียนปักกระทง การพับดอกกุหลาบใบเตยแบบต่างๆ และการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็จะเป็นการประกอบตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปตรงกลางในรูปแบบนี้ค่ะ ปักเรียงวนไปจนกว่าจะเต็มฐานนะคะ เพื่อนๆจะใช้ดอกไม้ประดับแบบไหนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก จากนั้นก็นำธูปและเทียนปักตรงกลางและปิดทับด้วยดอกไม้อีกหนึ่งชั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ให้ปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ